อาหารญี่ปุ่นพี่น้อง มาเด้อครับมากินอาหารญี่ปุ่นนำกันแซ่บๆพี่น้อง <laughs> กับ ข้าวเจ้าพี่น้อง มันเข้ากันอยู่บ่พี่น้อง อาหารญี่ปุ่นกับข้าวเจ้าครับ มาครับพี่น้องกินนำกันแซ่บๆครับ สวัสดีครับบ่าวแซมน้องปิว Channel ครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวแซมสิพามากิน พี่น้อง อาหารญี่ปุ่นครับกับ ข้าวเจ้าพี่น้อง นี่เข้ากันอยู่บ่ครับพี่น้องมาครับมากินนำกันครับพี่น้อง โดดก็มีครับ นี่ลองลูกเลยครับมาครับพี่น้องมากินนำกันครับ เบิ่งพี่น้องมันดีเข้ากันบ่พี่น้อง กินอาหารญี่ปุ่นกับข้าวเจ้านี่พี่น้องพี่โอ้พี่น้องเห็นอื่นเบิดแล้วครับ มาครับพี่น้องกินนำกันครับ คนก่อนเฮาให้มันเข้ากันครับพี่น้อง อาหารญี่ปุ่น อี พี่น้อง มาครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มาครับกินกันพี่น้องบัด กินกับมันข้าวเจ้าพี่น้อง จัดในน้องพี่น้อง เที่ยง อีกดีกว่าเปลี่ยนทางครับ โอเคมาพี่น้อง มาพี่น้องบัด น้ำห้วยพี่น้อง <laughs> เนี่ย ห้วยเลยครับ ที่เมืองก่อนพี่น้องครับข้าวเจ้า เคยกินไหมล่ะครับพี่น้องนี่ <coughs> แบบนี้ที่เลยพี่น้องห้องแบบง่ายๆครับ เงินทองก็หายากพี่น้องเฮาก็กินแบบง่ายๆพี่น้อง กินเพื่ออยู่พี่น้องบ่ได้อยู่เพื่อกินพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เนาะ มันห่อนอยู่พี่น้องเอ้ย พี่ เก็บบ่เอาดอกพี่น้องมันจับยากพี่ซ่อมเลยครับ ห่อนอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมันกินกับลูกโดดพร้อม กินน้ำมันเลยพี่น้องกับเขา นี่พี่น้อง โดด ยอดเลยพี่น้อง มาครับพี่เห็นยาวๆนุ่มๆพี่น้อง จับอยู่พี่น้อง พี่น้องว่าโอ้ยโจคือกินได้ กินนั่น มาม่ากับข้าวเจ้าวันนี้แหม ผมเป็นคนเลือกอย่างง่ายพี่น้อง มีหยังก็กินได้เบิดเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง พี่น้องลูกโดด มาครับ ลูกโดดกัน แซ่บพี่น้อง เป็ดเลยพี่น้องเอ้ยมัน ห่วยเลยพี่น้องเอาน้ำมันห่วยเลยครับ โอ้สีน้ำบ้านนั่น ยังกับพี่น้องอัน ยังน้องเนาะลืมซื้อเลยพี่น้อง <coughs> ยังปะโอนพะแนงหมูพี่น้อง <laughs> สีน้ำแม่มึงพี่น้องมึง วันพะแนงหมู แซ่บพี่น้อง ไปได้พี่น้อง ตัก เลือดปากแล้ว ม่วนว่ากินเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง มันแซ่บอีหลี เจ้าเฮ็ดคือเนาะบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ มันบ่แม่นพี่น้องแซ่บอีหลี ลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ่เชื่อผม แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เข้าเบิดเลยครับบัด พี่น้อง เบิดไป เข้าเบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวแต่มาม่าเฮาพี่น้องบัด จานก็ถ้วยก็สูงๆ พี่น้อง ครับ นะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง แบบนี้พี่น้อง กินมาม่ากับข้าวเจ้าพี่น้อง แซ่บอีหลี ถ้ามักก็ไลค์ให้ผมเด้อพี่น้อง ถูกใจก็แชร์ให้ผมนำครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากช่องบ่าวแซมน้องปิว Channel ให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ